แบ่งบานแบบไม่มีเสากลาง
ไม่ต้องมีแท่นบากกล่องก้านก็สามารถบากปีกกล่องก้านได้ใช้คัตเตอร์กรีดกรีดทั้งสองด้านนะแล้วก็ใช้คีมหักแต่พอหักมาปุ๊บมันไม่เรียบเนียนใช่ไหมมาใช้วิธีคลาสสิกนะใช้สิ่วแล้วก็ค้อนตอกเข้าไปทีเนี้ยผิวเนียนกริบพอถึงขั้นตอนการประกอบเฟรมเราก็จะต้องตะไบมุมตัวที่ไม่ได้บากปีกตะไบนิดนึงให้มันลบเหลี่ยมเพราะว่าตอนเราใช้สิ่วเนี่ยมันไม่ได้ถากเป๊ะๆหรอกนะมันจะมนหน่อยนึงแค่นี้แหละทำให้เรายึดตะปูเนี่ยดูดสนิทมากเลย
แบ่งบานแบบไม่มีเสากลางสูตรอยู่ตรงนี้นี่ ซี ดี คิว ทาบแล้วก็ mark จุดให้ได้ center ถ้าจะให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดสูตรมันจะดิ้นตามความลึก ซี ดี คิว เอาละสายตาแกก็วัดหารสองก็ได้ฮะ center ยี่สิบสี่อ่าไอตัวนี้ครึ่งหนึ่งสิบสี่มิลเพราะฉะนั้นมันอมได้เต็มที่หนึ่งเซนนึกออกใช่ไหมมันจะอมเข้าปีกอย่างเงี้ย ปั๊บเนี่ย
เข้าไปได้แค่หนึ่งประมาณหนึ่ง
เนี่ย อมอมนี้ด้วยหนึ่งเซนแต่ความเป็นจริงแล้วแม่งโคตรกดดันเลยชีวิตอะเพราะฉะนั้นเราเอาสักแปดมิลพอไหมหรือเก้ามิลพอ
แปดมิล
อ่าอยู่ที่ช่างติดตั้งแล้วช่างติดตั้งเฮ้ยกูเก่งเว้ยกูเป๊ะมิลเดียวกูก็ติดได้ก็เอาเก้ามิลแต่ถ้าแบบว่าการคาดเคลื่อนก็แปดมิลเพราะฉะนั้นเราวัดความกว้างชิ้นเนี้ยเราตัดเท่าไหร่จำได้ไหมบวกฝั่งนี้แปดมิล ฝั่งนู้นแปดมิลอันนี้เขียนไปเลยบวกแปดมิล ศูนย์จุดแปด เซนนะเนี่ยบวก ศูนย์จุดแปด ทีนี้เรามาหาอีกสองช่องนี้เท่าไหร่
อ่า
อ่ะทีเนี้ยเราวัดร่องเนี้ยกี่มิลห้ามิล
ห้ามิล
ตรงกลางนี่ลบห้าลบห้ามิลอ่ะบวกแปดมิลบวกแปดมิลลบห้ามิลลบห้ามิลลบเหลือหกมิลก็เอาเท่านี้บวกหกมิลแล้วก็หารสามเพราะสามบานแค่นั้นเลยก็จะได้ความกว้างเอาบานพับมาวางในร่องเวลาเสาเข้าเข้าตรงนี้อ่าเข้าก็ขีดเส้นอ่าตลับเมตรจับ
อ่า สิบสอง
สิบสองมิลแสดงว่าล่างสิบสองบนสิบสองเป็นสองเซนสี่แล้วก็เผื่อเราตัดไม่เสมอกันบ้างก็เหลือสักยี่สิบสามมิลสรุปว่าความสูงวัดวงในเท่าไหร่บวกยี่สิบสาม ดูนะ
พอมีจิกปุ๊บทีนี้ก็ง่ายเลยอะ
ทีนี้รู้ยังทำจิกยังไง
ครับรู้แล้วทีนี้ก็ยาวเลยอะเข้ากันหมดอะ
ทีเนี้ยลองสวยแล้วกรอบบานไม่มีเสากลางยูโรมันเป็นแค่ภาพลวงตาเอามาให้ปิดแสงระหว่างสองบานนี้เราก็ใช้เนี้ยสองท่อนเนี่ยปลายมาล็อกเราก็เอาตัวนี้มาตบตูด แล้วก็บากเอา เปิดได้สุดนะ ไม่มีสะกิด สักคิ้วจบ